สอนโหลดไฟล์ของผมนะ ซึ่งมันจะยากหน่อยนะ มันสามารถเล่นได้ในมือถือได้ด้วยนะครับผม นะครับผมนะ เราจะมาสอนโหลดกันเนาะ ผมอัปโหลดไฟล์ประมาณ 10 วันแล้วเนาะ นี่ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วกัน นะ จะประมาณนี้เนาะ ให้มานะครับผม ให้มาสังเกตจุด 3 จุดตรงนี้นะครับผมนะเนี่ย ให้กดมาตรงนี้เนาะ กดมาปุ๊บ นี่ ให้เราเลื่อนลงมา แล้วให้เราสังเกตตรงนี้เวอร์ชันเดสก์ท็อปนะครับ ตรงนี้นะ แล้วเรากดตรงนี้เนาะ นี่ ตรงนี้เนาะ แล้วมันก็จะขึ้นหน้าอย่างนี้เนาะ แล้วก็ให้เราก็สามารถซูมได้ด้วยเนาะ แล้วให้เรากดมาที่โค้ดเนาะ แล้วให้กดดาวน์โหลด zip แค่นี้ก็ ท่านผู้ชมก็สามารถโหลดไฟล์ของผมได้แล้ว ส่วนวิธีลง mod กับ ไฟล์ .apk นั้นให้ไปหา ในช่องที่อยู่ด้านล่าง description นะ ครับผมนะ ก็จะมีแค่สองเพลงเนาะ ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ทำเนาะ ก็ไม่เป็นไรแหละเดี๋ยวผมจะหาทำ เวอร์ชันแรกก็จะมีแค่ Eggnog บอกเลยว่ายากนะ ขอเตือนไว้ก่อน โอเคครับ แค่นี้แหละ สวัสดีครับ บ๊ายบาย